จะปิดงบย้อนหลังทำยังไงดี ไม่เคยปิดงบการเงินมาก่อนเลย รู้ตัวแล้วอยากจะปิดงบการเงินย้อนหลัง เริ่มแก้ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ เรื่องแรกค่ะ คุณจะต้องไปรวบรวมเอกสารทางบัญชีทุกๆปีค่ะ ที่เกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณตั้งแต่คุณจดบริษัทมาเลย เมื่อคุณมีข้อมูลเอกสารหลักฐานครบถ้วนแล้วค่ะ ลำดับถัดมาค่ะ คุณจะต้องจัดหาผู้ทำบัญชีค่ะ เพื่อนำเอกสารข้อมูลเหล่านั้นค่ะ มาจัดการทำบัญชีแล้วก็ยื่นภาษีให้เป็นปัจจุบัน จัดหาผู้สอบบัญชีในการตรวจสอบรับรองงบการเงินของคุณค่ะ เมื่อได้งบการเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็จะต้องนำส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำครบตามขั้นตอนนี้คุณก็จะสามารถจัดการเคลียร์ปัญหางบการเงินย้อนหลังได้แล้วค่ะ คิดถึงบัญชีภาษี คิดถึงพลอย